ยุคหน้าไฮโดรเจน ไฮเปอร์คาร์ Hyperion XP1 เติมเชื้อเพลิงครั้งเดียววิ่งได้ยาว 1,600 กิโลเมตร Tech Life วันนี้ พาไปชมยุคหน้าไฮเปอร์คาร์ดีไซน์สุดล้ำ Hyperion XP1 ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน เติมเต็มไม่ถึง 5 นาที ครั้งเดียววิ่งได้ยาวกว่า 1,600 กิโลเมตร เปิดตัวแล้วในฐานะรถต้นแบบงาน Los Angeles Motor Show 2022 ที่มาพร้อมความโดดเด่นด้วยประตูแบบปีกนก V-Wing Doors ดีไซน์ล้ำอนาคตตามหลัก Aerodynamic ที่มีกลิ่นอายของบูเกตินิด ๆ เบาและแข็งแกร่งด้วยแชสซี่ทำจากไทเทเนียม คาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักแค่ 1,032 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้รถมีน้ำหนักเบา คือการไม่มีแบตเตอรี่แพ็คเหมือนรถ EV นั่นเอง สำหรับระบบเซลล์เชื้อเพลิงของ Hyperion XP1 จะมี Fuel Cell Stack เป็นหัวใจหลักทำหน้าที่กำเนิดไฟฟ้า โดยไฮโดรเจนและออกซิเจน จะถูกเก็บในถังแบบคาร์บอนไฟเบอร์ รวมถึงใช้ซูเปอร์คาปซิเตอร์เป็นตัวกักเก็บพลังงาน เหมือนที่พบใน Lamborghini Sian มีระบบส่งกำลัง 3 สปีด และ 4 มอเตอร์ไฟฟ้า ที่ส่งกำลังขับเคลื่อนสู่ทุกล้อของรถ ซึ่งให้กำลังรวมถึง 2,000 แรงม้า ใช้เวลาเพียง 2.2 วินาที เพื่อทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 356 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยผู้ผลิตระบุว่า Hyperion XP1 ใช้เวลาเติมเชื้อเพลิงเต็มถังไม่ถึง 5 นาที สามารถเดินทางได้ถึง 1,635 กิโลเมตร ถือเป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับรถ EV ที่ปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ภายในห้องโดยสาร มุมมองภายในออกแบบให้โปร่งโล่งสบาย ด้วยการใช้กระจกครอบคลุมหลังคาขนาด 134 นิ้ว วัสดุโดยรอบใช้คาร์บอนไฟเบอร์ ไทเทเนียม และหนังแท้เกรดขั้นสุด พวงมาลัยพร้อมมาตรวัดสุดไฮเทค จอแสดงผลแบบ curve ขนาด 98 นิ้ว ควบคุมสั่งงานด้วยระบบ Gesture Control Hyperion XP1 จะผลิตจำกัดเพียง 300 คัน ส่วนราคาของรถจะมีการเปิดเผยออกมาทีหลัง ขณะกำหนดการผลิตเดิมที่เคยระบุว่าจะมีในปี 2022 นี้ คาดว่าน่าจะคงต้องเลื่อนออกไป และทาง Hyperion ก็เปิดรับจอง XP1 ในเว็บไซต์ของตนแล้ว ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี